ตัดครับพี่บอสใส่ที่หน่อย
ลาเพลง
ตัดเลยตัดเลย
นี่
หนี
นั่นยืนดูเลยนะ
นี่นี่นี่ดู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 นี่
ไก่ไม่
ใส่อะไรวะ
ไก่ไม่คมเราเพิ่งซื้อมา
ใช่
คนละอันคนละอัน ไม่ใช่อันเก่า
ลายล้วนค่ะลูกค้า สามพันสามร้อย บาทใส่ทำงานได้เที่ยวได้จ้ะ แล้วป้ายที่หัวมีไหม
แต่ลายนี้ไม่เลยนะดูสี
กางเกงลายล้วนนะคะลูกค้าปริ้นแพนนะ ไปไปไอ้นี่หน่อย
ใส่ไป
หยุดยังไม่หยุดอีกเหรอฟาดเลยนะ ฟาดเลยนะลูกค้าลายล้วนนะกระสอบญี่ปุ่นนะ
โอ้ย ใหม่คิดเลย
รัสเซีย ทำงานได้เที่ยวได้ค่ะ
นี่สวยมาก
สวยมาก
โอ้โห
สวยมากใส่ก่อนเลยตัวแรกใส่ได้ปะ
ไม่รักสวย
เดี๋ยวก็ยัดใส่กระสอบให้ลูกค้าเลยว่ะ
ทานอ่ะไม่ลองอยู่นั่นแหละ
อุ้ยน้ำมืด ใส่วันนี้ความดันจะขึ้น
นี่เขารำคาญเนี่ยเกรงใจเขา
เป็นกางเกงลายล้วนนะคะ ลูกค้ามีทุกลาย
อุ้ย ไม่ไม่ขนาดนี้ หอมจัด
กางเกงลายล้วนนะคะ ลูกค้าลายล้วนๆเลย
จัดเลยก็เอาน้ำมันกินไป
ลายทุกตัว ลายทุกตัวไปเลยจ้า
ผมไม่เคยเจอเลย
ลายนู้นลายนี้ลายไปหมดอันนี้ Wrangler เหรอเออเพิ่งเคยเห็น Wrangler ก็มาลูกค้าเออนี่ Wrangler ตัวเบลอ ลายล้วน Wrangler ลูกค้าน่ารักมาก กระสอบญี่ปุ่นนะคะ
ใส่สบายมากเนี่ยเป็นเขาใส่สบาย
ตัวนี้เจ็ดส่วนขาเต๋อๆน่ารักมากนี่ประมาณนี้แล้วแต่
เออไกล
คืออะไรที่หนีบเหรอ
นี่ สวยมาก
มีทุกทรงนะคะ ลูกค้ากางเกงเนี่ยคือแบบหลายๆทรงรวมกันเลยแต่เป็นลายล้วนไม่ว่าจะทรงนู้นทรงนี้
โคตรใหม่เลย
ทรงตรงทรงบอลลูนนะทรง skinny อย่างเงี้ย มีทุกทรงอย่างทรงหนูใส่เรียกทรงบอลลูนนะลูกค้า ก็มีทุกลายเหมือนกัน ฮะ โกมันนี่แปลว่าอะไรวะ โกมันนี่อ๋อนี่ easy อ๋อ easy มักจะอยู่ในเอ่อ print pants นะคะใครถามหากางเกง
กิน แผ่น
easy ส่วนใหญ่จะอยู่ใน print pants ค่ะลูกค้า
เออมีลูกค้าก็ถามว่ามีซี
easy แบบกางเกงแบบทำงานเนาะเหมือนกางเกงทำงานแบบทรงแบบแนบตัวหน่อย
นี่ตัดอ้อย
ทรงแบบขาเล็กให้เขาชอบลูกค้า
ชอบผมชอบตัดอ้อย
ลูกค้าชอบตัดจริง
โอ้โหดูดิ
เนี่ยเนี่ยก็ easy นะคะลูกค้า
ไม่ใช่ขาดนะครับอันนี้เป็น
ทรง easy คือจะเป็นแบบเอวยางๆเนอะลูกค้า
ใส่ เป็นใส่
ยางๆอย่างเงี้ยนี่คือทรง
ขาด
easy easy จะเป็นอย่างนี้หมดเลย คือทรงแบบนี้ทรงเหมือนกางเกงทำงานลูกค้าเป็นขาแบบเล็กๆ
ลูกค้าก็เรียกไง
จี ยู Uniqlo เยอะลูกค้านี่ตัวอะไรเอช
ตอนที่ยูหกเจ็ดอ่ะเขาเรียกอย่างเงี้ย
แอนด์ เอ็ม หรอ อ๋อตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะน่ารักมากเป็นทรงขาตัวสูง
อืม
ขาแบบขาเจ็ดส่วนโอ้มาทั้งป้ายเลยจ้า
นี่ดูดิ
นะลูกค้ากางเกงลายล้วนตัวนี้ สองพัน เยนค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เยนตีเป็นเงินไทยตัวนี้ห้าร้อยบาท โดยประมาณนะ
โอ้ Uniqlo ไป
ห้าร้อยบาทโดยประมาณป้ายห้อยมาเลย
ของใหม่ของใหม่
print pants นะลูกค้าลายล้วนนะตัวนี้
ของใหม่ของใหม่จ้าของใหม่จ้าลืมบอกปลายไปจ้า
อ่านไม่ออกอ่ะลูกค้า
Uniqlo
เกงลายล้วนนะคะมีทุกลาย มีทุกลายลูกค้าสารพัดลายเลยจ้ะ
กว่า
หลายทรงหลายผ้าด้วย
หลายล้วนนะจ๊ะ
สารพัดลายรวมลาย รวมผ้าต้องบอกอย่างนี้ให้ชัดเจน ลูกค้าดอกเดิกก็มีเห็นไหม ลายตารางลายสกอตนี่อะไรอย่าบอกนะทอมมี่ ลูกค้าตัวนี้ไม่ใส่เนอะ
ของมีบิดเลยนะบอกไอ้
เออตัวนี้คืออะไรอ่ะ แต่นี่นี่นี่ เหมือนแม่มันเหมือนทอมมี่ไงหนูเห็นมันแบบลายอย่างเงี้ยเหมือนทอมมี่เลยแต่ว่าไม่รู้อ่ะเขาเขียนอะไรอ่ะป้ายอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ลูกค้า ยังยังไม่ได้ใส่นะสวยนะ
เอิด เอิดเอิด
ลาชอบ ชิโนริค่ะ
เอ้ยสวยนะ
วันนี้วันเสาร์ตัวนี้
โว้ยเอ้ยทำไมอ่ะสวยนะ
นี่ easy Uniqlo
เด่นเด่นพี่เด่นเด่น
ตัวนี้ในช็อปขายตัวละพัน
นี่อันนี้ก็ละพันนะพี่
มือหนึ่งขายขายตัวละพันทรง skinny ค่ะ
เอ้า
เห็นพันจริงๆด้วย
โอ้ย หนึ่งร้อย
Uniqlo จี ยู จี ยู ค่ะ
คุณหลายสวยมาก
เนี่ยลูกค้ามีลายทุกตัว
ไม่ต้องห่วงเลยเออนี่เลยลูกค้าอยากได้หลาย
รวมทรงรวมเนื้อผ้าใครสายแบบชอบลายลูกค้ามาเถอะ
ๆอืม
ลายหมดทุกตัวจริงๆลายตาไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ดูนี่
งง เหมือนดึงของเธอไปแล้วอ่ะตัวมันเหมือนกันเหรอ อ๋อคล้ายๆกันมันสกอตมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
เนี่ยลูกค้าน่ารักเป็นทรงเอวสูงนะเห็นปะ
มอง
สวยค่ะ
มองเพิ่นผ่านผ่านบอกว่าเป็น
รวมลาย
เนี่ยเนาะ
Uniqlo อีกแล้วมั้งเนี่ย
สวยมาก
Uniqlo เยอะลูกค้า Uniqlo จี ยู อะเยอะ
อืม
ออกดี
สวยมากสกอตนี่
รวมลายรวมเนื้อผ้าไปเลยจ้ะ Easy อะลูกค้ารุ่นในนี้ Easy ชอบออกในนี้
โอ้ยเอิร์ด
Uniqlo เหรอ
เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด
แล้วญี่ปุ่นคือป้ายพวงพวงเยอะมาก
นี่ว่า
ญี่ปุ่นชอบทำป้ายแบบเยอะๆอะ เนี่ยลูกค้าดู แล้วทำชอบทำป้ายเยอะมาก สารพัดลายเลยเห็นไหม
หมดสกอต
สกอตนะเรากราเซียอีกแล้ว ที่ตัวแรกก็กาเซียนี่ตัวนี้ก็กาเซียมาให้หนูใส่ตัวแรกทรงคล้ายๆกัน
อืม อันนี้อะไรไม่รู้ ซี จี เอส ซีอี
ส่วนใหญ่ก็จะ smock ไอ้แบรนด์โคเอ็นเนาะ
ไม่รู้ว่า
เออ เนี่ยลูกค้า
ลูกค้าอ่านออกเอาไปอ่าน
เป็นเอวอย่างเงี้ยแต่ก็ smock สวยนะ ตัวรีวิวนะคะ สามพันสามร้อย บาท
เอาพี่
ขาสั้นหญิงเอวสูงไม่มีนะพี่ขาสั้นหญิงเอวสูง มีแบบกางเกงขาสั้นรวมผ้าได้ไหมคะ
ลายโคตรเปรี้ยวเลยดูดิ
ก็ทั้งเอวสูงเอวต่ำรวมกัน พันเก้าร้อยเก้าสิบซื้อสองลดห้าร้อย
นี่ดูลายดูลายเนี่ยโอ้โห ใครต้องการลายมาเลย
นะลูกค้าลายล้วนค่ะ Uniqlo ค่ะลูกพี่ดูแบรนด์เลยนะ เพราะว่าจะบอกว่าคือเขาออกดีอยู่แล้วนะคะ ใครชอบขายกางเกงที่มันเป็นลายๆนะคะ ทุกลายเลยมีลายทุกตัวเลยนะคะ
อ่ะสู้สู้
มีลายทุกตัวเลยจริงๆ
ยูนิโค
มีลายทุกตัวเลยรวมลายเลย รวมผ้าด้วยนะ
สวยนะไม่กิบเลยนะ
รวมลายรวมผ้ารวมทรง ทรง skinny ทรงบอลลูน ทรงขาตรงขาปล่อยมีหมดเนี่ยมาอีกแล้ว แล้วคือป้ายพวงทั้งนั้นเลยลูกค้า เนี่ยทำงานอย่างนี้ก็มี ทรงทำงานอย่างนี้ก็มีเห็นไหมคะ แต่เป็นลายทั้งนั้นเลยนะลูกค้าดูได้เลย
อะไรสกอต
มันเหมือนเอากางเกงทุกทรงของงานญี่ปุ่นของป้ายวิวอะ
ดูเปรี้ยวมาก เอามารวมทีเดียวเลย
เอามารวมอยู่ในกระสอบนี้ที่เป็นลายอย่างเดียว เขาจะคัดลายอย่างเดียวแต่รวมจากกางเกงทุกทรงมาเลย
อันนี้แบรนด์อะไรอะพี่
ไม่ว่าจะเป็นทำงานคูลอต
อันนี้แบรนด์
skinny มาหมดเลยนะ เออต้องให้ลูกค้าดูดูไม่เป็นจริงๆ แล้วรวมผ้าด้วยลูกค้า
สวย
รวมผ้าด้วย
เอ้า แล้วแบรนด์ทำไมมันอยู่ข้างหน้าพี่ใช่ปะ
เขาก็อยากทำแบรนด์ข้างล่างเนี่ยทรง skinny ขาเล็กก็มี
เออมันแปลกว่ะ
ขากระบอกใหญ่ก็มี ขาบอลลูนอย่างนี้ก็มีนี่ก็บอลลูนเหมือนกันเห็นไหมคะบอลลูนจะเป็นทรงแบบสะโพกใหญ่ บางคนเรียกทรงมาม่า
อืมสวย อืมมองปรับลายเลยตาลายเลยอะ
ขายาวนะ
มองปั๊บเดียวตาลายเลย
ขาสั้นรวมขอรีวิวได้ไหม
ขาสั้นรวมได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวพี่ทักแชทหนูว่าส่งให้นะ เดี๋ยวส่งให้นะคะพันเก้าเก้าสิบซื้อสองลดห้าร้อยเพิ่งจะเปิดไปน่าจะเพิ่งวันพฤหัส
สองวันที่แล้ว
วันศุกร์เอ้ยวันพุธเออสองวันที่แล้วเพิ่งจะเปิดไป
วันน้องโอ
ขาสั้นเอวสูงอ่านยัง
อ่านไปแล้วค่ะ จี ยู ตัวนี้ทรงบอลลูนเหมือนกัน นะคะ ลูกค้าผ้าคอตตอนแข็งโป๊ก ลินิน เนี่ยลูกค้ามีลายหมดเลย
อันนี้ลายนะฮะมองไปว่ามันแค่พื้น
มีลายทุกตัวเลย ลายทุกตัว skinny ค่ะตัวนี้ Zara skinny ดอก Zara ถ้า Zara ขาจะยาวปื๊ดหน่อย
ยูโคยูโค
ฝรั่งดอกฝรั่งลายเยอะ เนี่ยดอก
นิโคนิโค สวยมาก
ญี่ปุ่นลูกค้า skinny
ว้ายสกอตสวย
สกอตไปหมดแล้วนี่มาดอกมั่งดอก
อย่างนี้สกอตเยอะ
เขาเหมือนเขาสลับสลับวางเหมือนกันนะลูกค้าดู รวมผ้ารวมทรงเลย
แต่แน่ๆสกอตเยอะมาก
ข้างหลังคือสกอตบานเลยนะลูกค้า
นี่สกอต
เขาเหมือนเขาสลับชั้นวางเลย ลายล้วนนะคะ ลูกค้าใครขายกางเกงที่เป็นลายอยู่แล้วอ่ะแล้วก็คือใส่คู่กับเสื้อสีพื้นได้เข้าง่ายๆเลย
อูเอลใครวะเนี่ย มีคนคนตรงคอมากเลย
เอวเขาใส่เอวสูงไง กางเกงเอวสูง
สวยมาก ยูนิโคมาก
แหมเมียเองตัวใหญ่มั้ง
นี่ จียู
จิ้ว
บูลลี่นะ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวให้น้องโอมาก่อนน้องโอ
แกลเลอร์สวีทค่ะลูกค้า
อ่าได้
พี่โอยืน
ตอบโต้ใครไม่ได้ด้วย
โดนลุมนานๆมาทีต้องโดน ซาร่าค่ะ เบอร์อยู่คิดไม่ทัน เนี่ยลูกค้าลาย
ในในใจกูไม่น่ามาเลย
จี อาร์ แอล ค่ะ
ซาร่า
จี อาร์แอล
อืม
ว่าตัวนี้เป็นเนื้อไหมพรมสวยจังเลย จี อาร์ แอล ก็สวยเนี่ยเห็นไหมเริ่มสลับสกอตมาอีกแล้ว สังเกตหลายทีแล้วเนี่ย เหมือนแบบวางดอกมาชั้นหนึ่งสกอตมาชั้นหนึ่งเหมือนกันนะโรงงานสกอตอยู่ล่างอีกละสกอตมาละค่ะเห็นไหม
ทำไมลักสกอต
สกอตมาแล้ว
นั่นไม่ใช่กางเกงสำลีบางนะฮะไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่เออ
เดี๋ยวเข้าใจกันผิดอีก
ลูกค้า จี ยู ชอบทำทรงนี้เนาะกับผ้าเนี้ยผ้าที่มันเป็นแบบ cotton cotton อะ
ผมมองว่าเอ้ยสำลีบางวะพี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่กางเกง
<laughs> เป็นกัตตอน
กกรรนะลูกค้านะ ไม่ใช่สกอตคนลาย
ใช่ไหม
จียูใหม่แล้ว
เป็นผ้ากัตตอนป่ะพี่ มา จี ยู ซูด้วยยูนิโค
อ่านได้ไหม
อีซี่
จี ยูกับ
อีซี่ด้วย
Uniqlo แล้วก็เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าวะ
นี่อีซี่
ขาเต๋อตัวนี้ ขาเจ็ดสวยมาอีกแล้ว จี ยู เห็นไหม
ยอม มอบ มาแล้ว
จี ยู ชอบทำทรงนี้มากวันนี้ไซส์ใหญ่ด้วยนะเนี่ยไซส์ L เนี่ยลูกเห็นปะที่บอกเราเขาวางเหมือนโรงงานเขาวางสลับ
เฮ้ย
ดอกกับลายสกอตเว้ย ตัวนี้สวยนะนี่ข้างหน้านะคะลูกค้า ลายทางมาละลายทางอยู่นี่ Uniqlo ค่ะพี่ต้องเพลงปิดเปลี่ยนเพลงให้น้องหน่อย skinny ค่ะลูกค้า skinny Uniqlo เพลงเพลงเพลงร้านเราไปไหนเพลงร้านเรา
ร้านเราเปรี้ยวกว่าใช่ไหมพี่
<laughs> อันนี้ก็มีลายนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีลายไม่ใช่พื้นเด้อมีลายอยู่นะ ลายทางอยู่นี่ ดอกไปหมดละเหลือนี่ตรงนี้เป็นลายทางละ
นี่อีซี่
เออ
ดูมันลายทางตรงไหน
นี่ลายทางลายสก๊อต
เออนี่ลายทางไป
ดอกไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้
สกอตไปหมดนี่
จีอาร์ แอลค่ะตัวนี้ จี อาร์ แอล
อันนี้อะไรแบรนด์อะไรไม่รู้นะ
รังนก
นี่ไงนกไอ้หนู แบรนด์อะไรไม่รู้
หนูอะไรวะ
ตั้งแต่สีม่วงแล้วนะ
พี่พาอย่างนี้เรียกสีฟ้า
อืม
พาเห็นได้สี
ที่
มันเรียกสีม่วง
อะไรวะ เนี่ยลูกค้าทรงคูลอตก็มีเห็นไหม คือรวมทุกทรง รวมทุกลาย รวมทุกผ้า
บลูเบอร์รี่ป่ะเนี่ยพี่
ของงานญี่ปุ่นมาหมดเลย
วันนั้นน่ะ
เออร์เบิลค่ะ เมื่อกี้พอแบบชั้น ชั้นผ้าที่เป็นดอกมา ชั้นผ้าที่เป็นลายทางแบบดอกหมดละ
ใกล้เคียงใกล้เคียงพาพยายามเข้าสู้สู้
จ๋า
สู้ๆพี่สู้ๆเดี๋ยวสักวันก็ถูก
สู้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  สักวันมันต้องใช่อ่ะ
เออ
มันต้องเป็นวันของพี่
เอาของเขาด้วยเหรอพี่
<laughs> ไม่เห็นงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มอะไรอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโอมาก่อนอยู่ฟังน้องโอแล้วนะ
โค คอฟฟาลูค่ะ
แขนพี่โอ
ทำใครไม่ได้ลงพี่โอ
เออสงสาร
เฮ้ย
โอ้ก็แบบทำไมพามันชอบว่าฉันวะ
ฝาแฝดฝาแฝด
มันไม่มีที่ลงเธอ
นี่ฝาแฝดพี่
เขาพูดจริงพี่โออะ
มันไม่มีที่ลง
ดูดูไลน์นี้ไว้นะพี่โอนะ
มา อันนี้อันนี้อันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย
ยูนิโคค่ะ
พี่กับเขาเลยอะ
สวยมาก
อ่ะ ลูกค้าจ๋า ปริ้นแผนสวยมาก รวมผ้ารวมลาย รวมทรง ใครรับลูกรีวิว สามพันสามร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ไม่แขวนละ อ่ะ มาสวยๆเลยนะสวยๆเลย
เฮ้ยสวยนะพี่นั่นน่ะ
สวยๆเลย สามพันสามร้อย บาทกับตัวรีวิวจ้ะ
ลายประกอบสวยมาก
อืม สวยนะ ใครรับแจ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ